ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมี แก่พระมหาเถระพระเถระ พระนวกะ อีกทั้ง สามเณรน้อย <coughs> ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชน คนใจบุญใจกุศลผู้มีศรัทธาปสาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา พบกันอีกแล้วนะโยม รายการธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์ของหลวงพ่อแดง มงคลธรรมมงคลโลกมงคลโชคมงคลชัยมงคลชีวิต วันนี้เป็นมงคลที่33แล้วนะโยมนะ ใกล้จะจบแล้ว วันนี้กล่าวถึงเรื่อง เห็นสัจจะจะแจ้งผลมงคลวิวัฒน์โอ้ ซึ่งบาลีได้กล่าวไว้ อริยสัจจานะ หัสนัง เอตมังครมุตตมันติ เห็นของจริงอันยอดเยี่ยม ของจริงอันห่าง ไกลโลกเสียจากข้าศึก ของจริงอันยังเป็นพระ อริยเจ้าได้สำเร็จ ความจริงที่ถูกต้องแท้จริงไม่คลาดเคลื่อน ความจริงที่ควรประพฤติ มันเป็นอุดมมงคล พระพุทธเจ้า ได้แสดงอริยสัจ ในท้ายแห่งการ แสดงพระธรรมเทศนา ด้วยมาจากสาเหตุใด ประการที่สองคำแปลว่าอริยสัจ มีความหมายว่าอะไร สามจำนวนข้อธรรมะในอริยสัจมีอยู่เท่าไหร่อะไรบ้าง สี่วิธีทำให้บุคคลเห็นอริยสัจสี่ ได้ มี อยู่อย่างไร ห้าผู้ไม่เห็นอริยสัจจะเป็นเช่นใด หกการเห็นอริยสัจสี่เป็นมงคลแบบไฉน เจ็ดแบบอย่างของผู้ที่เห็นอริยสัจ แล้วนั้นเป็นเช่นใด พระพุทธองค์ทรงแสดงอริยสัจในท้ายแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ด้วยเหตุสามประการ คำแปลของอริยสัจมีอยู่ สี่ประการ จำนวนข้อธรรมอริยสัจมีอยู่สี่ประการ มีอะไรบ้าง อันนี้ท่านทั้งหลายคงผ่านมาเยอะแล้วนะโยมนะ พระก็เทศบ่อยเลยโยม อริยสัจสี่ก็มีทุกข์ มีสมุทัย มีนิโรธ แล้วก็มีมรรค วิธีที่จะทำให้บุคคลเห็นอริยสัจสี่ได้ จะขวนขวายในวิธีไหนโยม มีวิธีเดียวเท่านั้นแหละ <coughs> โดยการเจริญ วิปัสสนา <coughs> การเจริญวิปัสสนาเท่านั้นแหละโยม เจริญสมถะก็ติด ได้แค่พรหมโลกไม่สามารถจะไป ถึงอริยสัจสี่ได้ ต้องเจริญวิปัสสนา ต่อ วิเศษแจ้งต่าง ยังเกิดวิปัสสนาญาณ16ขั้นตอนตามลำดับ ของวิปัสสนาญาณ16ข้อ ผู้ไม่เห็นอริยสัจจะเป็นผู้ไม่สามารถ ที่จะนำความรู้ความจริงของรูป และนามได้ ผู้ไม่เห็นอริยสัจจะข้ามทะเลข้ามมหาสมุทร ไม่มีโอกาสที่จะพ้นจากวัฏฏะสงสารได้ ผู้ไม่เห็นอริยสัจจะข้าม ตรงกันข้ามผู้ที่เห็นอริยสัจนั้นจะข้าม พ้นจากวัฏสงสารได้ แต่ถ้า ยังไม่เห็นอริยสัจจะข้ามพ้น สงสาร จากทุกข์ ได้ พระพุทธดำรัสแสดงตัดเรื่องนี้ การเห็นอริยสัจสี่เป็นมงคลได้ เพราะทำไม่ได้ ทำให้ได้คุณนั้นยิ่งใหญ่ หกประการ แบบอย่างของผู้ที่เป็นอริยสัจ มีตัวอย่างประกอบ จากเรื่องที่นำมาแสดงไว้ โดยสังเขป ก่อนรวมหนึ่งเรื่องคือ ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา เรื่องราว ต่างๆ เรื่องราวแนวทางพุทธศาสนาต่างก็มักจะได้พบได้เห็น ได้ยินได้ฟังเสมอว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดง มีว่าพระสูตรใดจบลง พระองค์ต้อง สรุปลงแสดงด้วยบทสรุป ด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คือสรุปในยสัจ ท่านทั้งหลายทราบไหมว่า เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น จึงณโอกาสต่อไปนี้ ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา <coughs> ก็ จะได้ฟัง คำถามประกอบด้วยคำตอบ ทั้งในเรื่องนี้ และอาจจะประกอบเรื่องอื่นๆ ที่จะตามมาตามลำดับคือ หนึ่งพระพุทธองค์ ทรงแสดงอริยสัจในท่ามกลาง การแสดง พระธรรมเทศนา มาจากเหตุใดหรือนี่ สองคำแปลของอริยสัจ มีว่ากระไร สามจำนวนหัวข้อธรรมในอริยสัจ มีอยู่เท่าไหร่อะไรบ้าง สี่วิธีจะทำให้บุคคลอริยสัจสี่ได้ มีอยู่อย่างไรบ้าง ห้าผู้มีอริยสัจจะเป็นเช่นใด หกการอริยสัจสี่เป็นมงคล ได้ไฉน หกการอริยสัจสี่เป็นมงคล เจ็ด แบบอย่างของผู้อริยสัจเป็นเช่นใด และต่อไปนี้ก็คือคำตอบ ดังคำถาม ที่กล่าวมาแต่ต้น พุทธเจ้าแสดงอริยสัจให้ท่านทั้งหลายแห่งการแสดงธรรมเทศนา มาจากเหตุใด คำตอบก็คือเพราะ อริยสัจ ธรรมเป็น เสมือนดวงตา ประทับประจำ ขององค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อทรงแสดงธรรมได้ลง จบลง พระองค์ก็มักจะสรุปจบ ด้วยอริยสัจสี่ประการ กล่าวถึงทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคเสมอ เป็นเช่นพระราชา เมื่อทรงอักษร หรือพระราชสารใดๆ จบลงก็ทรงประทับ ตรา พระราช พระราช ลัญจกร อันเป็นตาประทับประจำ แห่งพระองค์ลงไป นี่คือความหมาย ของพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์จะสรุปพระธรรมเทศนาทุกครั้งด้วย ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ความไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นทุกข์ สมุทัยก็คือเกิดทุกข์ นิโรธ ดับทุกข์ได้ แต่มรรคนี่ เป็นหนทางเป็นแนวทางเป็นวิธีการ ที่จะเดินทางไปสู่แห่งความดับ ทุกข์ได้ด้วยประการฉะนี้ อริยสัจธรรมเป็นสัญลักษณ์ แห่งพระพุทธศาสนา คือเป็นพุทธธรรมที่ทรงตรัสสอน อริยสัจธรรมเป็น ประดุจ บทย่อ ที่สรุปจบแห่งพระธรรมที่ทรงแสดง แล้วทรงแสดงอีก ในวาระสุดท้ายของการจบ ทำให้ผู้สดับกำหนดเนื้อหา แห่งพระธรรมเทศนาทั้งหมดได้โดยรวม และ ทำให้ ได้เข้าถึงบทสรุป ได้อย่างกระจ่างใจและโอกาส ให้ได้ เข้าสู่มรรคผลนิพพานในที่สุด คำแปลอริยสัจมีว่ากระไรมีคำแปลดังต่อไปนี้คือ อริยสัจแปลว่าความจริงของพระผู้มีพระเจ้าผู้เป็นอริยะ สองแปลว่า ของจริงของอริยะและเป็นของแท้เป็นของไม่มีปลอม ไม่เป็น อย่างอื่นอย่างเที่ยงแท้แน่นอน ประการที่สามแปลว่าของจริงความจริงอันประเสริฐ ประการที่สี่แปลว่าของจริงอันยอดเยี่ยม ประการที่ห้าแปลว่าของจริงอันทำให้ห่างไกล เสียจากข้าศึก คือกิเลสและกองทุกข์ ประการที่6แปลว่าของจริงอันยังเป็นพระอริยเจ้า ให้สำเร็จ ประการที่7แปลว่าความจริงที่ถูก ความจริงที่ถูกแท้ที่ไม่มีคำว่าคลาดเคลื่อน แม้แต่น้อยนิด8แปลว่าความจริงที่ควร จะต้องประพฤติปฏิบัติ จำนวนข้อธรรมยสัจ มีอยู่เท่าไหร่อะไรบ้างคำตอบก็คือ มีอยู่4ประการ ได้แก่ทุกข์สมุทัย แล้วก็นิโรธมรรค ทุกข์คืออะไร ทุกข์คืออะไรทุกข์คืออะไร ทุกข์คือสภาวะที่ทำ ตนได้ยาก ซึ่งโดยรวมได้แก่ ขันธ์ห้า ขันธ์ห้ารูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นทุกข์ พูดง่ายๆว่าเราเนี่ยอยู่กับกองทุกข์โยม ทุกข์เพราะรูป เวทนา ทุกข์เพราะเวทนาทุกข์เพราะสัญญาผู้สังขารทุกข์เพราะวิญญาณกันแล้วกันละโยม ความไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นทุกข์ เรียกว่าทุกข์108นะโยม คนยากจนก็เป็นทุกข์ว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรใส่ท้อง คนรวยก็จะเป็นทุกข์ว่าทำไมหุ้นมันตกเนี่ย มันทุกข์คนละอย่างนะโยม แต่ดูสรุปคือทุกข์เหมือนกันแต่นั้นแหละ สมุทัยคือเหตุ แห่งความ ทุกข์ มันเป็นเหตุ มันถึงจะมีผล ทุกข์มันมาจากเหตุนะโยม สมุทัยเหตุ เหตุแห่งความทุกข์ ตัณหานั่นแหละ ได้แก่ โลภะ โลภะ เจตสิก โลภะโทสะโมหะนั่นแหละโยม นี่แหละเป็นต้นเหตุ ก็คือเป็นสมุทัย อยากได้เป็นทุกข์โกรธเป็นทุกข์หลงเป็นทุกข์ อยากได้ เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์อยาก โกรธก็เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์อยากหลงก็เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ นิโรธแปลว่าอะไรโยม นิโรธคือความดับทุกข์ นิโรธคือความดับทุกข์แล้วได้แก่พระนิพพาน มรรคคืออะไรมรรคคือหนทาง หนทางปฏิบัติ เพื่อถึงความดับทุกข์ อันได้แก่มรรค มรรคสี่ผลสี่โยม โสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรค อรหัตตมรรคผลสี่ ถ้าสำเร็จปุ๊บก็เป็นโสดาปัตติผล สกคามีผลอนาคามีผลอรหัตตผล ย่อให้สั้นลงก็คือศีลสมาธิปัญญา ซึ่งเป็นปรมัตถ์อันได้แก่ รูปและนามเป็นอารมณ์ วิธีจะทำให้บุคคลเห็นอริยสัจสี่ได้ มีอยู่อย่างไร ข้อนี้ตอบ ได้เลยว่ามีอยู่ทางเดียวคือ การเจริญวิปัสสนาญาณเท่านั้น จนเกิด วิปัสสนา การเจริญกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานจนได้วิปัสสนาญาณขึ้นแล้ว ขึ้นตามลำดับนั่นแหละ จึงจะ ไปสู่ การ พ้นทุกข์ พบกับความ สุขหรรษา ที่เป็น จริงได้ด้วย ประการฉะนี้แหละ ในวันพระก็จะได้ฟัง ธรรมะสองรอบนะโยมในรอบเช้าก็จบแล้ว เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะมีการถวายสังฆทานสวด ถวายพรพระ ลงท้ายก็จะได้ นำเสนอธรรมะปกิณกะคาถา ให้ญาติโยมที่ได้มาทำบุญวันพระในวันนี้ ได้รับฟังนะโยมนะ ขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจงมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองเชิดช่วงชัชวาล ในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงานวิวัฒนะสุขะโภคะภละปฏิทานธนสารสมบัติคิด สิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมโดยสายอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวัสมิจตุขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมดังมโนรสความปรารถนาทุกประการเทินขอเจริญพร